หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้นะครับผมตอนนี้ผมก็กระชับเข้าไปแค่เป็นรูปทรงเฉยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องไล่ข้ออีกทีนึงนะครับไล่ นี่เป็นต้นเพมหน้าไต้หวันนะครับผมรากหยกๆนะครับไซส์จิ๋วๆนะครับผมอันนี้ผมใช้วิธีการรองกระถางนะครับรองกระถางเพราะว่ากระถางจริงเรามันกระถางเล็กนะครับกระถางเล็กแล้วก็แบนด้วยนะครับ สารอาหารและดินนะครับอยู่ข้างในนี่ก็จะน้อยนะครับผมทำให้เวลาเราออกต่างจังหวัดหรือว่าไปไหนหลายๆวันนะครับไม่ได้รดน้ำวัน2วันเนี่ยจะแห้งนะครับแต่อย่างถ้าอยู่อย่างนี้นะครับ2วัน3วันสามารถอยู่ได้นะครับโดยที่ไม่แห้งนะครับ ผมก็เพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูนะครับวันนี้ก็จะมาจับ ตัดกระชับกิ่งนะครับผมตอนนี้ปล่อยฟูไว้นะครับปล่อยฟูไว้เดี๋ยวผมก็จะตัดคร่าวๆให้เป็นรูปทรงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาไล่กระชับทีหลังอีกทีนึงนะครับผม หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้นะครับผมตอนนี้ผมก็กระชับเข้าไปแค่เป็นรูปทรงเฉยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องไล่ข้ออีกทีนึงนะครับไล่ข้ออีกทีนึงเพื่อจะให้เขาแตกตาออกมาใหม่เพื่อจะให้พุ่มหนากว่านี้นะครับอันนี้ก็คือแค่ไล่ให้เป็นรูปทรงเฉยๆนะครับก็คือจะมีข้อหนึ่งที่ผมเคยแนะนำมือใหม่บ่อยๆนะครับผมมือใหม่บ่อยๆก็ชอบจะตัดอย่างนี้นะครับตัดคุมนะครับตัดคุมอย่างนี้แล้วก็จะมองสวยนะครับก็จะมองสวยเลยนะครับจะไม่มีการแหว่งนะแต่จริงๆแล้วนะครับมันจะมีข้อยืดข้อยาวนะครับข้อยืดข้อยาวอย่างนี้นะครับเห็นไหม ข้อยืดข้อยาวอย่างนี้นะเราต้องมาไล่ตัดตรงข้อนะครับอาจจะเป็นข้อต่อข้อหรือ2ข้อนะครับดูตามการสร้างไม้เรานะครับว่ามันห่างจากลำต้นนะครับห่างลำต้นห่างกิ่งหลักเราแค่ไหนนะครับเราต้องค่อยๆไล่ไปนะครับคือตอนที่เราสร้างนะครับมันแหว่งนะเราอย่าไปมองว่ามันไม่สวยนะครับอย่าเพิ่งอยากจะให้เขาสวยเต็มร้อยนะครับผมเราต้องสร้างไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับจากกิ่งนี้นะครับยาวๆนะผมต้องมาไล่เอาตัดแค่ตรงนี้นะเห็นไหมพอตัดกิ่งนี้ออกตรงนี้แหว่งนะครับตรงนี้แหว่งนะครับมือใหม่เราก็ถ้าจะตัดอย่างนี้ปุ๊บพอเห็นแหว่งแล้วก็จะดูไม่สวยนะครับเลยไม่กล้าตัดนะครับผม นะครับก็ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนการสร้างไม้นะครับโดยที่จะให้พุ่มสวยนะครับเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะพุ่มสวยพุ่มสวยพุ่มแน่นทำยังไงนะครับเราต้องไล่ไปเลยนะครับ ไล่กิ่งไปนะเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหม เขาไปม้วนๆกันนะครับแต่จริงๆเราต้องมาตัดเข้าไปข้างในเลยนะครับพอเราตัดตรงนี้นะครับอีก พอเขาแตกตาออกมานะครับเขาจะเริ่มหนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนะครับก็จะทำอย่างนี้ไปทุกกิ่งนะครับค่อยๆไล่ไปนะครับแล้วค่อยๆไล่ไปนะครับผม นี่นะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยมีเยอะเลยนะที่เขาม้วนๆอยู่ข้างในนะเห็นไหม ม้วนๆอยู่ข้างในก็ต้องตัดออกนะครับต้องตัดออก เดี๋ยวเขาแตกออกมาใหม่นะครับเขาจะค่อยๆค่อยๆแตกค่อยๆเต็มมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆแตกค่อยๆเต็มมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับเดี๋ยวใจร้อนนะครับใจร้อนไม่ได้นะเพราะว่าเราไปกำหนดให้เขา2วันต้องแตกตานี้นะ3วันต้องแตกตานี้ต้องยาวเท่านี้ต้องขนาดเท่านี้นะครับเราไม่สามารถกำหนดได้ขนาดนั้นนะครับผมนะไม่ใช่ภาพวาดนะครับเป็นการสร้างไม้โดยธรรมชาตินะครับทำธรรมชาติเขาต้องโต โดยที่เรา ให้สารอาหารเขาให้สารอาหารเขาให้สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเขาจะโตเขาไม่มีโรคภัยเขาจะโต ตามกาลเวลาของเขานะครับ แล้วก็ มาตัดแต่งนะครับ มาตัดแต่ง นี่นะครับสำหรับต้นนี้ก็ เนี่ยต้องตัดเข้าลึกเลยนะต้องตัดเข้าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ไปทีละนิดนะครับค่อยๆไล่เข้าไปนิดๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ผมหลังจากตัดแต่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมีแหว่งแหว่งเว้าๆด้วยนะเห็นนะเขาก็จะแตกตาออกมาเพิ่มนะครับ ผมนะ ค่อยๆทำไปนะครับผมไม่ต้องใจร้อนนะไม้เขาก็จะเดินเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นเพมหน้าไต้หวันนะครับ ทรงรากหยกนะครับ ผมไซส์เล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ